สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน อี พี ที่ เจ็ด ของ Nmap Network Mapper นะครับ โดยเนื้อหา อี พี นี้จะเข้มข้นมาก ๆ เพราะเราจะพูดถึงการใช้เจ้า Nmap ทำ OS Scan และ Version Detection ครับผม Nmap ได้เตรียม option สำหรับทำ OS Detection ไว้แล้วครับ นั่นก็คือ sudo nmap นะครับลบ O นั่นเองครับ ก็ต้องพิมพ์เป็น O ตัวใหญ่นะครับ ตามด้วยนะครับนะเป้าหมายนะครับก็คือสมมุติแล้วกัน สิบจุดเจ็ดหกจุดหนึ่งเจ็ดสี่จุดเจ็ดห้า นะครับเคาะ Enter นะครับ รอสักครู่อ่าได้ผลลัพธ์กลับมาละ จากผลลัพธ์ในการตรวจหา โอ เอส นะครับ ก็จะบอกว่า Device Type นะครับ หรือชนิดของอุปกรณ์ที่เป็นเป้าหมายของเราเนี่ย เป็นประเภท General Purpose นะครับ แล้วก็ Running ด้วยนะครับ Linux ห้าจุด เอ็กซ์ นะครับ โอ เอส CPE นะครับ เป็นตามนี้นะครับ โอ เอส Detail นะครับ ก็คือ Linux ห้าจุดศูนย์ ถึง Linux ห้าจุดสี่ นะครับ เอ่ออยู่ห่างไป หนึ่ง hop ครับ ก็คืออยู่ใน Network วงเดียวกันนั่นเองครับ เรามาดูละเอียดกันนิดนึงครับว่า Device Type เนี่ยนะครับของ Nmap เนี่ยรู้จักประเภทอะไรบ้างนะครับ ชนิดอุปกรณ์ที่ Nmap รู้จักก็อย่างเช่น General Purpose ครับ ก็คือคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่ใช้ โอ เอส อย่างพวก Linux หรือ Windows นะครับ แล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์ Bridge นะครับนะที่ไว้เชื่อมต่อระหว่าง Network นะครับ เป็นพวก Broadband Router เป็น Firewall นะครับ เป็น game console เป็น Hub นะครับ Load Balancer นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือ Device Type ที่เขาสามารถ คัดแยกประเภทออกมาได้ ส่วนถัดมาที่เราเห็นในผลลัพธ์ของ Nmap ก็คือเจ้า CPE นะครับ หรือ Common Platform Enumeration นะครับ CPE คืออะไรนะครับ มันคือวิธีการที่ Nmap จะใช้ในการเรียกชื่อของ Software Application โอ เอส หรือ Hardware Platform นะครับ โดยที่การเรียกเนี่ยเจ้าอุปกรณ์ CPE นั้นนะครับ จะมีลักษณะ format ดังนี้ครับ ก็คือ CPE colon slash นะครับนะตามด้วย part ก่อน โดยส่วนของ part field นะครับ ก็อาจจะเป็น A ก็คือ application นะครับ H ก็คือ hardware platform ส่วน O ก็คือ โอ เอส นั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันนิดนึงนะครับ ตัวอย่างตรงนี้นะครับนะก็คือว่าเป็นนะครับ CPE นะครับ ก็คือ A นะครับ ก็คือเป็น application นะครับ application vendor คือ field ถัดมานะครับ ก็คือ Microsoft Product ก็คือ เอส คิว แอล Server นะครับ แล้วก็เวอร์ชันเป็น หกจุดห้า นะครับ โอเค ต่อจากเวอร์ชันไม่มีอะไรแล้วก็คือไม่มีข้อมูลอัปเดต Edition และ Language นะฮะมาดูต่อครับ อันนี้ก็เป็นอีกอตัวอย่างหนึ่งนะครับ เช่นเป็น CPE slash O ก็แปลว่าอะไรครับ เป็น โอ เอส นั่นเองนะครับเนี่ยก็คือ vendor นะครับ เป็น FreeBSD นะครับ Product ก็คือ FreeBSD นะครับ แล้วก็เวอร์ชันก็เป็น สามจุดห้าจุดหนึ่ง นะครับ โอเค เรามาดูของเรากันหน่อยนะครับ ของเราเนี่ยนะครับ โอ เอส CPE เขาบอกว่าเป็น slash O ก็คือ โอ เอส นะครับ Vendor คือ Linux นะครับ Product ก็คือ Linux kernel นะครับ แล้วก็เวอร์ชันคือเวอร์ชันห้า นะครับ ในตอนนี้เราก็อ่านรหัส CPE รู้เรื่องแล้ว แล้ว Nmap รู้ได้ยังไงครับว่าต้องเป็น Device Type อะไรนะครับ โอ เอส อะไรหรือ โอ เอส CPE อะไรนะครับ หลักๆก็คือ Nmap ใช้วิธีการโต้ตอบนะครับ โดยการส่ง packet ประเภทต่างๆนะครับนะทั้ง ไอ พี Packet นะครับ แล้วก็ tcp นะครับ ใน tcp เองก็ดูเรื่องของการโต้ตอบนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Windows Size นะครับนะหรือลักษณะของ Explicit Congestion Notification นะครับ บนโปรโตคอล tcp เขาก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า Fingerprint ออกมานะครับ Fingerprint ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับผม โดย Fingerprint ของแต่ละ โอ เอส ก็จะไม่เหมือนกันนะครับนะทีนี้ Nmap ก็ดูว่าใกล้เคียงกับ โอ เอส ไหนมากที่สุดนะครับสำหรับไฟล์ที่เก็บ Fingerprint ของ โอ เอส นะครับ เอาไว้อ้างอิงนะครับ จะอยู่ในไฟล์ที่ชื่อ nmap os db เดี๋ยวพาไปเปิดดูข้อมูลในไฟล์นี้กันครับ ก็มันจะอยู่ใน user share nmap นะครับ ก็จะมีไฟล์ nmap os db อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง less นะครับ nmap ขีด os ขีด db นะครับผมเปิดดูนะฮะ ในไฟล์นี้นะครับ scroll ลงมาเราก็จะเห็น fingerprint นะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนที่เป็น fingerprint นั่นเองนะครับ ซึ่งนะฮะก็จะมีของอุปกรณ์ประเภทต่างๆนะครับนะฮะอย่างอันนี้ก็เป็นของ ดี เอส แอล Router นะครับ ในเวอร์ชัน ห้าจุดสองเก้าจุดหนึ่งศูนย์เจ็ดจุดหนึ่งเก้า โอเคลงไปล่างๆนะครับผมนะฮะก็จะเจอของ NetBSD นะครับ ตรงนี้นะครับเรา scroll ขึ้นไปนิดนึงจากข้างล่างก็จะเจอ FreeBSD ก็มีนะครับ Windows สิบเอ็ด ก็มีนะครับผมอ่าโอเค นะหรือถ้าเราอยากจะให้แสดงรายการเลยครับว่ามันมีของ อุปกรณ์ Device Type อะไรและ โอ เอส อะไรบ้างนะครับ เราอาจจะใช้คำสั่ง grep ก็ได้นะครับ grep นะครับ นะ ก็ ขึ้นต้นบรรทัดด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ค่อย ชื่อไฟล์นะครับ นะครับอ่าโอเคถ้าดูแล้วมัน เยอะๆนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง less ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้เราดูง่ายขึ้นนะครับ ว่ามี โอ เอส อะไรบ้างนะครับ โอเค สมมุติละกันนะครับ เราต้องการจะเจาะจงไปเลยนะครับ นะว่าเป็นของ Ubuntu นะครับ ก็วรรค Ubuntu นะครับ เขาก็จะแสดงรายการนะครับ ที่เป็นของ Ubuntu นะครับ ว่ามีเวอร์ชั่นไหนที่เขาทำ OS detection ให้ได้บ้างนะครับ จะเห็นว่ายังไม่มี Ubuntu เวอร์ชันล่าสุดนะครับนะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์สามที่เราใช้ Nmap ทำ OS detection เนี่ย เป็น Ubuntu นะครับ ยี่สิบสองจุดศูนย์สี่จุดสี่ แอล ที เอส นะครับ ซึ่งนะฮะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไปดูในไฟล์ fingerprint นะครับ จะมี เวอร์ชันที่ใหม่สุดนะครับ ที่สามารถ detect ได้คือ สิบหกจุดศูนย์สี่จุดสอง แอล ที เอส นะครับ แปลว่าก็อาจจะไม่เจอ Ubuntu ตัวล่าสุดนะครับอ่ะ อย่าง Windows เองก็เช่นกันนะครับ Windows อ่ะเราลองเปลี่ยน นะครับ ให้เขาแสดง Windows ดูซิ ว่าเขาจะรู้จัก Windows เวอร์ชันไหนบ้างนะครับ ก็มี Windows สิบเอ็ด มีอยู่ครับ แต่เป็น ยี่สิบเอ็ด เอช สอง นะครับ นะมี build นี้นะครับที่เขาสามารถจะทำ OS detection ให้ได้นะครับ ส่วนใครนะครับที่ต้องการจะเอ่อเข้าใจนะครับโครงสร้างของ โอ เอส Fingerprint ของเจ้า Nmap นะครับ ว่าพวกเนี้ย นะครับมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ไปอ่านใน หัวข้อ Understanding and Nmap Fingerprint นะครับ ตรงนี้ก็จะมีอธิบายอยู่นะครับผมอ่า ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใน description ของคลิปวิดีโอนี้ ส่วนถัดมานะครับที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของการทำ Version Detection นะครับ เราก็จะใช้ Nmap ในการตรวจดูครับว่า Service หรือ Application ที่รันอยู่ในพอร์ตนะครับ tcp หรือ udp นั้น เป็น Application หรือ Service นะครับเวอร์ชันอะไรนะครับคำสั่งก็ sudo นะครับ nmap ลบ sv นะครับ ก็คือสแกนเวอร์ชันของ Service และแอปพลิเคชัน แล้วก็เป้าหมายครับนะครับยกตัวอย่างก็เซิร์ฟเวอร์สามผมก็คือ สิบจุดเจ็ดหกจุดหนึ่งเจ็ดสี่จุดเจ็ดห้า นะครับ ก็จะพบว่าอย่าง tcp port ยี่สิบเอ็ด ที่เปิดอยู่นะครับ ก็จะเป็น วี เอส เอฟ ที พี ดี นะครับเวอร์ชัน สามจุดศูนย์จุดห้า นะครับ ส่วนพอร์ตที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็เป็น Secure Shell นะครับ ใช้ OpenSSH แปดจุดเก้า พี หนึ่ง นะครับ ที่พอร์ต แปดสิบ tcp นะครับ ก็จะเป็น Nginx เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งแปดจุดศูนย์ นะครับ ก็สังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่ารันอยู่บน Ubuntu นั่นเองนะครับ ถ้าเราไปดูเซิร์ฟเวอร์สามที่ถูกสแกนนะครับ อย่าง วี เอส เอฟ ที พี ดี นะครับ เราก็ พิมพ์ลบ V นะครับ เช็คเวอร์ชันนิดนึงก็จะเป็น สามจุดศูนย์ห้า ก็ตรงกับที่สแกนได้มานะครับ แล้วถ้าเป็น Secure Shell นะครับ เอส เอส เอช ลบ V ใหญ่นะครับ ก็จะบอกว่าเราใช้ Open เอส เอส เอช เวอร์ชัน แปดจุดเก้า พี หนึ่ง นะครับ ซึ่งก็ตรงนะครับกับที่ Nmap สแกนได้นะครับ สุดท้าย Nginx นะครับ ดูว่าจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งแปด หรือเปล่านะครับ ก็ Nginx นะครับลบ V นะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งแปดจุดศูนย์ นะครับ โอเค จะเห็นว่า Nmap เนี่ยสแกนเวอร์ชันของแต่ละ service ตรงนะครับ ซึ่งวิธีการ detect หาชื่อของ Service หรือ Application รวมทั้งเวอร์ชันที่รันอยู่นั้น ก็โดยมากครับนะนิยมใช้เทคนิคที่ชื่อว่า banner grabbing นะครับ ก็คือระหว่างที่มีการโต้ตอบของโปรโตคอลในช่วง เริ่มสร้าง session เนี่ย นะครับ แต่ละ Service นะครับ หรือแอปพลิเคชันมักจะมีการส่งชื่อของซอฟต์แวร์และเวอร์ชันที่ใช้อยู่ออกไปนะครับ อีกสักตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็คือเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ ไปเป็น scan me dot nmap dot org นะครับ ก็จะได้ output ออกมาแล้วนะครับ ว่าใช้ Secure Shell เป็น Open เอส เอส เอช เวอร์ชัน หกจุดหกจุดหนึ่ง พี หนึ่ง นะครับ น่าจะเป็น Ubuntu นะครับผม โอเค มี tcp Wrapper นะครับ มี Apache นะครับเวอร์ชัน สองจุดสี่จุดเจ็ด นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกเล็กๆ น้อยๆ นอกจากนี้ครับ Nmap ยังรวมการ detection หลายๆ แบบนะครับ มาไว้ใน option เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการทำ OS detection ที่เป็นลบ O นะครับ version scanning ที่เป็นลบ S V ใหญ่นะครับ การทำ traceroute นะครับที่เป็นลบลบ traceroute และนะครับทำ script scanning โดยใช้ N S E ที่เป็น default set นะครับ ซึ่งเรื่องของ N S E ผมจะพูดในคลิปถัดไป เรามาลองทำกันดูดีกว่าครับ sudo nmap ลบ a นะครับนี่อย่างที่บอกครับว่าจะรวมหลาย ๆ อย่างนะครับ อยู่ในลบ a เนี่ยแหละครับผม แล้วก็ตามด้วยเป้าหมายครับ สมมุติว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ สาม แล้วกันนะครับ สิบจุดเจ็ดหกจุดหนึ่งเจ็ดสี่จุดเจ็ดห้า ได้ผลลัพธ์ออกมาแล้วนะครับ เรา scroll ขึ้นไปดูนิดนึงนะครับ ก็จะมีการทำ port scanning นะครับ แต่อย่างที่บอกครับว่าจะมีส่วนของการตรวจหาซอฟต์แวร์ service และเวอร์ชันที่รันอยู่นะครับ Nmap ก็จะพยายามนะครับรัน N S E script ที่เป็น default set โต้ตอบกับ Service นะครับที่รันอยู่บนพอร์ตนะครับที่สแกนเจอนะครับ แล้วก็แสดงรายละเอียดออกมาอย่างที่เห็นของ F T P เนี่ยนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดเกี่ยวกับเจ้า F T P นั้นนะครับ หรืออย่าง Secure Shell นะครับ นอกจากบอกชื่อของ Service ซอฟต์แวร์นะครับ และเวอร์ชันแล้วนะครับ ก็ยังแสดง Fingerprint ของ Key ที่ใช้นะครับ อย่างที่เห็นอยู่ก็เป็น E C D S A ที่ สองร้อยห้าสิบหก บิต จะมี Fingerprint อะไรนะครับ E D สองห้าห้าหนึ่งเก้า นะครับ ที่ สองร้อยห้าสิบหก บิต ใช้ Fingerprint อะไรนะครับ ส่วนโปรโตคอล H T T P ที่พอร์ต แปดสิบ นะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าเป็น Nginx เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดศูนย์ นะครับ Ubuntu นะครับ โดยก็จะโต้ตอบกับเจ้า Nginx ผ่านโปรโตคอล H T T P เพื่อดึงข้อมูลออกมานะครับ อย่างที่เห็น กรณีที่แสดง O S Fingerprint นี้ออกมาแปลว่า Nmap ไม่รู้จัก O S นั้นนะครับ เสร็จแล้วต่อมาก็จะแสดงผลของการ traceroute ให้เราดู แต่ถ้า Nmap นะครับรู้จัก O S นั้นนะครับ ก็คือมีข้อมูลของ O S ใน Fingerprint นะครับ Database ก็จะขึ้นรายละเอียดนะครับ บอกชนิดของ Device Type Running นะครับ แล้วก็ O S C P E อย่างที่เห็นครับ สุดท้ายก็จะปิดท้ายด้วยการทำ traceroute เช่นกันนะครับ ก็สรุปได้ว่าถ้าเราต้องการจะ detect ทั้งชนิดของ โอ เอส ซอฟต์แวร์และเวอร์ชันของซอฟต์แวร์ที่รันอยู่บน Service หรือ port ต่างๆของ tcp udp รวมทั้งโต้ตอบกับ Service ใน port เหล่านั้น เพื่อดึงเอาข้อมูลของแต่ละ Service ที่รันอยู่บน port ออกมาแสดงให้เราเห็น เราก็ต้องใช้ option ลบ A นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับ